สวัสดีค่ะ เอสุรภา Channel ค่ะมื้อนี้ค่ะทุกท่านมาเกี่ยวหญ้าออกจากเขานะคะ เบิ่งจากลำต้นของเขาตอนนี้นะคะ เขาเริ่มตั้งท้องแล้วค่ะนะคะ เขาเริ่มกลมแล้วนะคะก็มีบางส่วนที่ตั้งท้องแล้ว แต่ว่า พ่อนั้น บอกว่า ให้ลูกมาเกี่ยวหญ้าออกนะคะ มาถอนหญ้าออก หญ้าชนิดนี้ก็ มีลักษณะคือเขาแห้งค่ะ เขาเบิ่งไกลๆสิบ่ฮู้ว่าเป็นหญ้านะคะ หญ้าคือเขาเขาคือหญ้าจำลองเลยคือกันแห้งค่ะ เบิ่ง แบบเดียวกันแต่ว่าดอกบ่คือกันนะคะ กินบ่ได้คือกันเนาะ มื้อนี้ก็มาเกี่ยวจัดการออกเช่นเดิมค่ะ หญ้าหวายนานี่นะคะ นอกจากที่เทิงคันแท่หน้าแล้วก็ ลงมาให้หน้า มาจัดการที่ของหญ้าค่ะมื้อนี้ หญ้าคือเขาเขาคือหญ้า พร้อมกับเก็บหอยเชอรี่ค่ะใส่ละเอที่จะเห็น เขาก็เริ่มถอกนะคะ โอ้ นี่ราคาเขาหน้าดำ นี่ หลายภารกิจค่ะมันนี่บักหอยเชอรี่กับปานนั่น อืม มันนี้มีอย่างเดียว เก็บออกไปนั่งค่ะพี่น้องนี่อ่ะ นี่นะคะ เกี่ยวออกค่ะซุ่มมันอยู่ไกลๆกับ ขั้นหน้าเพราะว่ามันจะเปื่อยออกไป มันจะเปื่อยออกไปหา ต้นเขานะคะคุณนะ คุณนะเกี่ยวเก็บหอยเชอรี่มันเป็นวันหยุดค่ะก็เลยมีเวลาว่างมาเฮ็ดแนวสิ อืม เกี่ยวออกเลยค่ะนี่ นี่หญ้าหวายนากำลัง จะไปออกดอก ไปที่หน้า เดี๋ยวจะให้เบิ่งด้วยค่ะเบิ่งดอกหญ้าหวายนา มันจัดนะที่หน้าแล้วก็ เหลืออยู่ขั้นแท้แล้วก็เปื่อยลงมาค่ะอ่ะ อันนี้ก็เป็นดอกนะคะ ดอกหญ้าหวายนา ถ้าเมื่อไรก็ตามดอกตัวนี้มันโลนลงใส่ดินอีกนะคะ ก็เกิดขึ้นมาอีกค่ะก็เลยเดี๋ยวมาคุ้มเกี่ยว ถามว่าเครื่องตัดหญ้าก็มีค่ะแต่ว่า โอกาสเฮ็ดนะคะ ก็เลยใส่วิธีแบบ ดั้งเดิมนี่แหละใส่เกี่ยวเกี่ยวเอา นี่ค่ะ เขานี่กำลังถอก นี่ ออกห่วงแล้วนะคะ นกมาเฮ็ดที่บน เขาเป็นข้าวเหนียวนะคะหอมอุบล จะได้เอาปุ๋ยหมากมาหว่านค่ะเขาซุ่มที่เหลือนี่ งามบ่ค่ะพี่น้องนี่ เฮ็ดหน้าแบบฟ้าวๆค่ะ หน้าข้าวเหนียวทงนี่ หน้าให้เดียวนี่ พี่ใดก็ได้มาดำค่ะ นำพี่ใดก็งาม อ่ะ นี่เขาโอ้กำลังออกห่วงเลยเด้อพี่น้องบ้านเฮา จักหน่อยก็จะได้กินข้าวเมาต้นนะคะ มันหกค่ะมัน มันสิไป อันนี้ก็เราก็ต้องจัดการ เกี่ยวไปหลายได้ก็เกี่ยวหญ้าบ่คือเขาได้พี่น้อง นี่ค่ะหญ้าคือเขาเขาคือหญ้า จำลองดูคือกันแห้ง เกิดใกล้ๆกัน พ่อบอกว่าให้มาถอนออกถอนบ่ออกให้หากงาน อันนี้แม่นเขาหรือแม่นหญ้าละยืน เขา เออ หอยก็อยู่ทึกย่อมหญ้านะคะ เฮ็ดหน้าพอได้กินข้าวค่ะเหลือกินกับแบ่งพ่อแม่กินเพราะว่ามันเป็นข้าวเหนียว ของกับบ่เน้นปานใด ทางอุบลนี่เขา สิกินข้าวเหนียวกันนะคะ เป็นหลัก อืม เวลาหนึ่งใส่บาตรก็ ใส่เป็นข้าวเหนียวนะคะ โอ้โห เกี่ยวไปเรื่อยๆค่ะสิ ได้กายเครื่องให้ค่ะแนมไปธรรมชาติสวยงามนะคะ ต้นเขาเขียวกจี ตอนนี้ก็เวลาสิบนาฬิกานะคะ โอ้ สงสัยสิได้เกี่ยวมือคือเก่าค่ะพี่น้อง ยามเกี่ยวนี่ เพราะว่ามันงาม มันซ่อนเขา ก็ต้องจัดการออก ก่อนที่จะไปโลน เหนื่อยหย่อนได้ค่ะ คุณนะ จังไดก็เป็นกำลังใจให้เอนำนะคะในการเฮ็ดนาปีนี้ จังมาลุ้นกันมาสิได้เข้าหลายปานใด ฝากกดติดตามนะคะกดรับทุกคลิปในช่องสุรภาชาแนลให้เอนำนะคะลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ